ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ
จะเห็นได้ว่าอาณาเขตของเราที่เป็นชายทะเลนั้นมีประมาณทั้งสิ้นยาวไม่น้อยกว่า
ในช่วงสายของวันที่ 8 ธันวา
1,500 ไมล์ มีชนตามชายฝั่งเป็นจำนวนมาก
ในปีพ.ศ.
นี่เป็นเหตุประการที่หนึ่ง
2484 ซึ่งทางการของไทย ได้ประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น เพื่ออนุญาตเข้ามาในประเทศ และทำการรบในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งการประกาศของจอมพลป.ก็เพื่อให้ประเทศได้ปลอดภัย จากการลุกรานของญี่ปุ่น ที่มีกำลังที่แข็งแกร่ง และอาวุธที่ทันสมัยอย่างมาก ซึ่งการเข้ามาของทหารญี่ปุ่น ก็มีบางส่วนที่ทำตัวเกเร ด้วยความมองว่าชาวไทย นั้นเกรงกลัวกลุ่มประเทศของตน จึงต้องจำยอมให้เข้าพื้นที่ได้ แต่การต่อต้านของชาวบ้าน ก็มีบางส่วนที่ไม่ยินยอม และถูกทำร้ายจากทหารญี่ปุ่น โดยทางการไม่กล้าเข้ามายุ่ง ด้วยภาวะสงครามตอนนั้น ทำให้ญี่ปุ่นนั้นมีอิทธิพล โดยในช่วงนั้น ก็ทำให้กลุ่มของนายฮ้อยคำ ได้เข้ามาเพื่อช่วยเหลือ ที่ทหารญี่ปุ่นได้รังแกชาวไทย โดยไม่มีใครกล้าเข้าช่วย นายฮ้อยจะสู้กับมันจริงๆเหรอ ได้ข่าวพวกเสือดำรง พวกมันเอาน้ำมันกรอกปากเผาเลยนะ เราไม่มีทางเลือก ไม่งั้นมันก็ทำกับคนไทยทุกคน ซึ่งนายฮ้อยต่างรู้ดี ว่าการต่อต้านทหารญี่ปุ่น ก็จะถูกทรมานด้วยวิธีที่น่ากลัว จนเป็นที่ล่ำลือของกลุ่มคนไทย ซึ่งการเกิดสงครามโลก ญี่ปุ่นก็ได้เกณฑ์เชลยศึก เพื่อมาสร้างรางรถไฟ ที่อยู่ในเขตกาญจนบุรี เพื่อเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธ พวกเฉลยศึก มันเกณฑ์ไปทำรางรถไฟ พวกนี้น่าสงสารมาก ทำงานมันกลับไม่ใช่คน แล้วเราจะช่วยยังไงดีนายฮ้อย ตัดกำลังแบบนี้ไปเรื่อยๆ พวกญี่ปุ่นจะได้อ่อนกำลัง และแพ้สงครามในที่สุด ในค่ำคืนของวันนั้น ทางนายฮ้อยก็เตรียมลงมือ โดยการปีนรถไฟสินค้า เพื่อดักปล้นอาวุธต่างๆ ที่ทางญี่ปุ่นได้ลำเลียงมา ซึ่งการเข้าปล้นครั้งนั้น ก็ทำให้กลุ่มของนายฮ้อยคำ ได้นำอาวุธไปซ่อนในป่า เพื่อหลบหลีกการตามล่าจนเจอ และรู้ว่าเป็นฝีมือใคร โดยจุดกบดานของกลุ่มนายฮ้อย ก็จะเลือกป่าลึกในภูเขา เพื่อให้การออกตามล่าตัว จะพบได้ยากและไม่อันตราย ซึ่งภูเขาแถบนั้น ก็จะเป็นเส้นทางของรางรถไฟ ที่ทางญี่ปุ่นกำลังก่อสร้าง โดยเฉลยศึกกันแทบทั้งวัน เพื่อให้แล้วเสร็จให้ทันเวลา ในการลำเลียงสิ่งของต่างๆ ไอ้ตัน ทำไมลุงสิงห์ไม่มาสักที เดี๋ยวแกก็มามั้ง สงสัยเมาอยู่แถวๆนี้แหละ นายฮ้อย นายฮ้อยคำ ลุงสิงห์ถูกทหารญี่ปุ่น จับตัวขึ้นรถไฟไปแล้ว ซึ่งการวางกำลังของนายฮ้อยคำ ที่มีลุงสิงห์คอยดูต้นทาง ก็ได้ถูกทางทหารญี่ปุ่น พบตัวลุงสิงห์อยู่ในป่า จึงได้จับตัวไปทำการสอบสวน บุกเลยไหมนายฮ้อย เราต้องไปแฝงตัว มันจะไปที่ฐานมันแน่ เดินทางเข้ามาลึกพอสมควร นายฮ้อยก็เจอกับถ้ำแห่งหนึ่ง ที่ดูจากสิ่งแวดล้อม ก็เหมาะแก่การเก็บอาวุธอย่างดี และหลบซ่อนตัวที่นี่ได้สบาย พักกันที่นี่ละ คงจะปลอดภัยดี ได้นายฮ้อย เมื่อเตรียมที่พักกันแล้วเสร็จ นายฮ้อยก็ได้ทำการวางแผน เพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือลุงสิงห์ ที่ถูกทหารญี่ปุ่นจับตัวไป ช่วงบ่ายของวันต่อมา กลุ่มนายฮ้อยก็มาแฝงตัว ในช่วงที่ชาวบ้านชุกชุม ที่มีตลาดเปิดขายกันทุกเย็น เพื่อไม่ให้เกิดความสงสัย ซึ่งการเข้ามาแฝงตัว ก็เพราะนายฮ้อยได้ทราบข่าว ว่าฐานที่ตั้งของทหารญี่ปุ่น จะเป็นบ้านพักบริเวณนี้ ที่มักจะนำนักโทษเข้ามา เมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน ที่นายฮ้อยได้สร้างสถานการณ์ ให้พื้นที่เกิดความวุ่นวาย เพื่อให้ทหารที่เฝ้าด้านหน้า ไม่สนใจในการเข้าไปในตัวบ้าน ลุงสิงห์ เมื่อได้พบตัวลุงสิงห์ กลุ่มนายฮ้อยก็ได้พาหนีออกมา และปะทะกับทหารญี่ปุ่น ที่ได้พบเจอทั้งสามพอดี และตามล่ากลุ่มนายฮ้อยไม่ห่าง การตามล่าในครั้งนั้น กลุ่มนายฮ้อยก็ได้หนีเข้าป่า และปะทะกันไปตลอดทาง ที่ญี่ปุ่นคงไม่ยินยอม ที่จะปล่อยทั้งสามไปแบบง่ายๆ เวลาผ่านไปในช่วงค่ำ ที่นายฮ้อยได้หนีจนสุดทาง และมุ่งหน้าไปที่ในถ้ำ ที่เป็นสถานที่กำบังสุดท้าย ซึ่งการตามมาของทหารญี่ปุ่น ก็ทำให้รู้สถานที่ซ่อนตัว ที่กลุ่มนายฮ้อยได้ใช้พักพิง และคงมีอาวุธที่ได้ปล้นมา ซึ่งการโจมตีของทหารญี่ปุ่น ก็จะใช้ RPG ยิงระดมเข้าไป ด้วยความสะใจและความเครียดแค้น จนทำให้กลุ่มนายฮ้อยได้รับบาดเจ็บ ด้วยแรงระเบิดที่สั่นสะเทือน จึงทำให้บางสิ่งบางอย่าง ที่หลบอยู่ในซอกหินของถ้ำ ได้ปรากฏตัวขึ้นมาด้านบน และสิ่งที่ทหารญี่ปุ่นได้เจอ คือร่างของงูยักษ์ตัวหนึ่ง ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน ด้วยความไม่เคยเห็นสิ่งตรงหน้า จึงทำให้ทหารเกิดความหวาดกลัว และยิงเข้าใส่ด้วยอาการตกใจ บางก็วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด อย่าไอ้ตัน ด้วยวิชาที่ร่ำเรียนมา ถึงคาถากำบังตา จึงทำให้กลุ่มของนายฮ้อยคำ ได้รอดพ้นจากอสรพิษยักษ์ คล้ายกับมองไม่เห็นพวกตน เตรียมเก็บของเดินทางต่อ พวกญี่ปุ่นมันกลับมาอีกแน่ ซึ่งทางนายฮ้อยคำ ก็ได้เตรียมเก็บของเพื่อเดินทางต่อ เพื่อออกไปจากถ้ำงูแห่งนี้ และทางญี่ปุ่นคงจะย้อนกลับมา ซึ่งการพบเจองูใหญ่ ที่ได้ออกมากัดกินทหารญี่ปุ่น จึงทำให้กลุ่มของทหาร ได้ย้อนกลับมาติดตั้งระเบิด และถล่มภายในที่ถ้ำแห่งนี้ จนทำให้งูยักษ์ด้านใน ได้จบชีวิตลงในเวลาต่อมา และปิดตำนานงูยักษ์เมืองกาญ